คนคือเรามาต่อของเมื่อกี้นะ ของเมื่อกี้เป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว มันหลุดค่ะ ลูก ลูก คุณคะช่วยเฝ้าช่วยเฝ้าร้านให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าฉันจะไปหาลูกอะค่ะ ได้ครับได้ครับ โอ้ว่าไงคะแม่ เรียนเสร็จหรือยังจ๊ะลูก เรียนเสร็จแล้วค่ะงั้นไปช่วยแม่ขายของหน่อยได้ไหมอ๋อไม่ต้องแล้วจ้ะไม่ต้องแล้วลูก อ่ะอ่ะค่ะค่ะ ไม่ต้องแล้วเนาะ เลี้ยงดูน้องด้วยแล้วกันนะ น้อง ไปนั่งเล่นกับพี่ดีกว่า ไปนั่งเล่นกับพี่ดีกว่า เออ ลูกพาน้องไปนั่งเล่นอย่าให้น้องนอน ลูกไม่มีเวลาดูน้องด้วย เฮ้ยงั้นเดี๋ยวไปขายของกันดีกว่า ไม่ต้องเฝ้านะคะ ครับ กลับบ้านกันลูก ครับพ่อ คุณครับผมกลับก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้ออีก ได้ค่ะได้ ขอบคุณนะคะที่ซื้อค่ะ ไม่เป็นไรครับ ไปกันดีกว่า ก็จะก็เป็นไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกคอมเมนต์เลขหนึ่ง ถ้าไม่สนุกคอมเมนต์เลขสองนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย